เอาปุ๋ยมื้อนี้สิมาเอาปุ๋ยใส่ทุเรียนครับปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่แหละครับ เพราะว่า
นี่ทุเรียนพี่น้อง
ทุเรียนพี่น้องมันขาด ปุ๋ยใบมันบ่งาม
บ่งามปานใดเนาะ
บ่มีคนดูแล
อืม
มันปล่อยธรรมชาติมาหลายเดือนแล้วครับ เดี๋ยวกลับมาเห็ดไหม
ว่าวันวันหยุดเนาะวันหยุดราชการ
วันหยุดวันหยุดราชการหลายมื้อก็สิไม่เฮ็ดสวนนี่แหละครับ เนี่ยเปลี่ยนก๊อกน้ำพร้อมก๊อกน้ำมันก็
นี่พี่น้องสวน
หลายเดือนแล้วมันก็เลย
สวนตอมแต้มเลยพี่น้อง
ครับสวนตอมแต้ม
เฮ็ด ไว้ถ่า
สวนมะพร้าวครับมะพร้าวปลูกสองปีครับนี่
พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเลยพี่น้องเนี่ยงามครับ
มะพร้าวไผ่มะพร้าวสองปี
สองปี นี่ครับ
สองปีงามได้ขนาดนี้
นี่ต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นทุเรียนเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่แถวนี่สิบสิบต้นพี่น้อง
มีประมีสิบยี่สิบต้นทั้งหมดอ่ะ
อันนี้ก็เป็นบ้านสวนนะพี่น้องนะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มานะครับ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำ ระบบน้ำ
เห็นเห็นน้ำจีบป่ะ
น้ำหยด เห็นเห็นนี่ใส่สปริงเกอร์พี่น้องสปริงเกอร์น้อย นี่ครับไหน้ำอยู่ตอนนี้ กำลังไหน้ำอยู่ตอนเช้า เราสิพายางเบิ่งจะเข้านะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็น หน้าครับนี่แหละผู้สิมาดูแลสวนนะ
เนี่ยนี่สวน
นี่กำลังเห็ดอยู่ ผมกำลังพรวนดินอยู่เพิ่นสิเอาปุ๋ยมาใส่
คนดิน ดินมันแข็ง โอ้มันทำเหมือนกับก้อนหินไว้ดิน
มาบัดนี้สิพาไปเบิ่งก๊อกน้ำพี่น้องสิเปลี่ยนก๊อกน้ำพร้อมบัดนี้ ก๊อกน้ำเพราะว่ามันติดตั้งมาหลายปีแล้วมันโดนแดดมันกรอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก๊อกน้ำพี่น้อง ก๊อกน้ำสั่นจิ๊ดๆเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นสายน้ำหยดพี่น้อง สายน้ำหยดสายน้ำหยดใส่ น้ำหยดใส่ต้นพร้าวผมนะพี่น้องเนี่ยนี่ครับ ต้นพร้าวกำลังงาม นี่เป็นสวนพร้าวนะพี่น้องอันนี้เป็นบ้านสวนสร้างวัดแล้วมาไหนล่ะพี่น้องเหลือทาสีละ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้อพี่น้องเด้อ ที่พักพร้อม ปวดครับ อืมพี่น้อง นี่ครับเสียหยาเสียหยังออกก็เอาปุ๋ยคอก โรยข้างๆพี่น้อง นี่ครับ ทางต้นทุเรียนนะพี่น้องเนาะมาบูรณบูรณะ เดินเดินยุดเทีย ผู้เฒ่าก็เฮ็ดบ่ไหวดอกพี่น้อง ขอให้มาเฮ็ดซอยเล่าเปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่ นี่ข้างๆก็สิใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยวัว
มักไว้ปีนึงแล้วถุงนี้ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยขิงวะ
เก็บเก็บไว้ต้องปีนึง
นี่พี่น้อง พากันใส่ ปุ๋ยทุเรียนครับพี่น้องใกล้แล้วล่ะ ได้เก้าต้นแล้ว แต่จิตเป็นคนพ่นดิน อ่าจะเป็นคนใส่ นี่พี่น้อง นี่ครับน้ำสปริงเกอร์น้อย นี่ครับกำลังเปิดอยู่นี่ พี่พี่ มันกับป้ากันใส่บนอ่ะประมาณ สิบกว่าต้นแล้วล่ะ ข้างๆสิเอาปุ๋ย ปุ๋ยคอกใส่นะพี่น้องนี่ครับโรย ข้างต้น แต่สิพาไปเบื้องต้นใหญ่พี่น้อง อุปกรณ์ก็สิมี อุปกรณ์ มีตัว เปิดก๊อกน้ำ สปริงเกอร์น้อยพี่น้องนี่นี่นี่ครับ ตอนนี้ต้นทุเรียนมันยังน้อยอยู่ บอนนี้ต้องใส่สปริงเกอร์น้อยไปก่อน มันยังหากินไก่พันได้ครับหากมันเดินมาเลย อันนี้ก็จะเป็น ก๊อกน้ำนะพี่น้อง ก๊อกน้ำก๊อกน้ำ ใส่ไปแล้วติดตั้งมาแล้วปีนึงมันขอบพี่น้องโดนแดดโดนหยังใส่ ตัวนี้ตัวประมาณตัวละสิบบาทพี่น้อง ก๊อกสายน้ำหยด เดี๋ยวติดตามนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังนู่นครับ
เอ็ดนั่นนั่นเอาปุ่นใส่นั่น นั่นนั่นถุงหนึ่งเอามา
ครับให้ปุ๋ยนี่ตัวนี้ก็ใหญ่เลยพี่น้อง
แค่แค่จบแล้ว
นี่ครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วกำลัง ไล่ใส่ปุ๋ยอยู่ ปุ๋ยคอกบ้านเท่าไหร่ปุ๋ย ขี้งัว ยายมันถือไอ้สายน้ำด้วยนะ นี่ครับ คุณพี่น้องถ้าคุณก็เป็นสายน้ำโอ้บรรยากาศดีครับถ้าคุณเป็นสวนอินทผลัม นี่พี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งช็อตเด็ดได้ต้นนี้โอ้ต้นบักไงนะพี่น้อง นี่ครับต้นนี้แหละรับรอง ได้ผลแน่ต้นเนี้ยต้นเบ้อเร่อเลย ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องมือไกลครับ เบิ่งลำต้นเบิ่ง ลำต้นบักใหญ่เลย ต้นนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้กินเนี่ยขันคนมามาฟันมันถีบอ่ะ ทำไมล่ะตุ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องนะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ สบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม คลิปนี้กับพากันให้ปุ๋ยทุเรียนพี่น้อง นี่ครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องสวัสดีครับนะตุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้